ให้ดูอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ เป็นคลิปปลูกป่า ของลุงใหญ่ นี่บ้านใครก็ไม่รู้ อยู่ในพุ่มไม้ บ้านอยู่ในพุ่มไม้น่ากลัวมาก มีรอยเดิน เป็นแนวมาเลยเนี่ย รอยเดิน น่ากลัวไหม น่ากลัวสิ ลุงใหญ่ไม่กลัว ไม่กลัวทำไม ตอนนี้เดินจะถึงถนนใหญ่แล้ว บ้านหลังนี้อยู่โดดๆเว้ย น่ากลัวไหมวะ บ้านใครวะเนี่ย มาอยู่ในป่าในรก อุ้ยหนามเกี่ยว อยู่โดดๆ อู้ สุดยอด อืม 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 เกี่ยวอะไรมันรก อู้ เป็นป่าหมดเลยเนี่ย อุ้ยยุงชุม ออกไปไม่ได้อีก ใกล้ถนนจะก็ออกไม่ได้ ยิงหมาดีกว่าเว้ย นะ สวยไหม คู่ชีพลุงใหญ่เนี่ย สิบนิ้วครึ่ง คู่ชีพลุงใหญ่ สุดยอด ไปป่าไม่มีปืน จะไปได้ยังไง ปืนก็ห้ามพกในหมู่บ้านและเขตชุมชน ในทะเลในป่า ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ถ้าปืนมีทะเบียนถูกต้อง ปืนลุงใหญ่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ราคาแสนกว่าบาท ดังนั้น ไม่ผิดกฎหมาย นะ จะบอกให้ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยถ่ายเรื่องใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ผาสุกปราณบุรี กดติดตามครับ ตั้งโทรศัพท์ขึ้นกดตัวแดงๆใต้คลิป คอมเมนต์คุยกับลุงใหญ่ได้ทุกเรื่องครับ ยุงกัด ปืนยิงเลยที่จะไม่ยุง นะ ปืนยิงยุง ไม่ได้ไว้เดี๋ยวโดนแขนตัวเอง โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ